โอเคครับผม ก็มาอยู่กับช่อง Devil Te นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Rov ครั้งนะครับ Rov อัปเดต นะ Rov อัปเดตแล้วก็ มันก็รีแรงอะไรอัปเดต ส่วนวิลเลอร์พาร์ทก็นี่แหละครับ วิลเลอร์พาร์ทต่อไปที่กำลังจะมา เดี๋ยวผมไม่ซื้อนะ ไม่มีตังค์ นี่ครับ จากแพทสองผมก็ล่วงลงมาอยู่แพทไอวีครับ ก็เล่นไปตาหนึ่งแล้วแหละ ส่วนกิจกรรมก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนครับ มันก็เป็นรางวัล กิจกรรมนี่นี่กิจกรรมใหม่นะครับ ล็อกอินให้ครบเจ็ดวัน ถ้าเราอันนี้เราจะได้นี่ฮีโร่เลือกตัวหนึ่งมา มีโอเมน เทลอานัส นาคอส บัตเตอร์ไฟ มุลาด ผมจะเลือกมุลาดนะครับ เพราะผมยังไม่มีเลย นี่กิจกรรมใหม่ รับ ถ้าอยากดูกิจกรรมรายละเอียดไปดูช่องอื่นนะครับ เพราะ ผมไม่ใช่สายเกี่ยวนั้นสักหน่อยนึง แล้วก็มีโหมดใหม่เข้ามานะครับ เป็นโหมดนี้ นะครับ ที่มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ไอ้รูปตัวตุ่นตรงเนี้ย มันเหมือนตุ่น ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร เอาเรียกว่าอยู่ตรงใกล้ๆซิปแล้วกันนะครับ ตรงซ้ายล่างอะ แล้วกดเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ มันจะเจอว่าหน้านี้ นะครับ นี่เห็นไหม ผมลองไปเล่นมาแล้ว สองสามตาก็ชนะได้ที่หนึ่งตลอดแหละ แล้วก็ได้ที่สองแล้วก็ พอได้ที่หนึ่ง ที่สอง แล้วก็ที่อะไรตกมาเรื่อยอะ เพราะว่าอะไรโหมดนี้เหมือน L เป๊ะเลย เหมือน เหมือนเกม L เป๊ะอะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ ให้ดู กดทั่วไปนะครับ แต่ถ้าคลิปยาวเกินไปเดี๋ยวผมจะทำ เป็นอีก อี พี นึง นี่นะครับ พอเริ่มเกมมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ ก็ไปลองเล่นมาแล้ว แต่ยังศึกษาไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับ <laughs> หยุดแล้ว หยุดแล้วครับ หยุดแล้ว รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรา ตัดไปตอนที่ เริ่มเกมเลยนะครับ โอเคครับมาแล้วนะครับ มาแล้ว อันนี้มันก็ให้เลือกสายพวกนี้ครับ ผมจะเอาสาย carry tank แล้วกัน พวกนี้เอาอะไรดีวะ เอาอันนี้ไปก่อน แล้วก็คิวเลนคิวเลน เอาไม่ทัน โอ้ ซื้อไม่ทันนะครับ ขายคิวเลนทิ้ง คิวเลนหมวดนี้มันไม่ค่อยดีนะจาก คนที่วางแผนเป็นผมยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ก็เลยไม่รู้นะ ช้าเลยดู คนอื่นวินหมดแล้วอ่ะ ผมคนเดียวยังไม่วินเลยเนี่ย โหได้เอ้ยอันนี้ได้ของเล <coughs> ไม่เลนะ ยอนเหรอ ไม่ได้อะ เอาตัวอะไรดีวะ ไอริแล้วกัน วางไปก่อน วางไปก่อนแล้วกัน นี่นะครับ ถ้าเราจะเลือกตัวฮีโร่นะครับ เรามาดูไอ้ตรงนี้ ขวาล่างสุดนะครับ มันจะเป็นรูปเหมือนฮีโร่ กดลงมาเห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้ เฮ้ยลองเล่นเซลล์ดีกว่าไหม เอาเรา เก็บไปก่อนแล้วกัน เจอฮายาเตะแล้ว ฮายาเตะนะครับ ฮายาเตะ เอากด โอ้โห กดไม่ทัน สวยเลย ช่วยจังเจย สวยจริงๆเลยนะเนี่ย นี่ เหมือนเอลเป้เลยมันล็อกได้ เห็นไหมเนี่ย ผมก็จะล็อกไว้นะครับ ผมจะเอาฮายาเตะนะครับ เอาไม่ต้องล็อกนี่หว่าซื้อได้ เฮ้ย ผมจะเอาเวเลส ใช่ใช่ ผมจะเอาเวเลส ใช่ครับน้อง อ้าว ผมแพ้ครับ ลงตัวไม่ทันนะนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ไม่เล่นซิลแล้ว เล่นเอลโล่ดีกว่า นี่ครับมันมีอัพเวลนะครับ สี่เหรียญต่อ สี่ อี พี นะครับ ด้านซ้าย ซ้ายล่างนะครับ อืม แล้วก็ไอ้ตรงขวาบนสุดมันจะมีค่าพลังฮีโร่ที่ทำ damage ไปนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี้จะเป็นของที่ใส่นะครับ เราจะใส่ให้เวเลสนะครับ อันนี้ไอ้ตรงขวาแล้วก็ซ้ายตรงนี้มันจะเป็นพวกสายเนี่ยครับ <coughs> เนี่ยที่มันเป็นขึ้นพวกรูปดาบรูปดาวกระจายพวกเนี้ย ถ้าเรามีหมดแล้วมันก็ มันก็จะเพิ่มพลังต่างๆครับเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็ฮายาเตะเวลสอง อ๋ออีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเราซื้อตัวละครหรือฮีโร่ครบสามตัวมันจะเป็นเวลสองนะครับ ถ้าเรานำแบบซื้อฮีโร่ได้เวลสองได้สามตัวมันก็จะเป็นเวลสามให้นะครับ ดีนั่นนี่อ่ะมันก็เหมือนแอลอะครับ มันก็เหมือนแอลอะนะ ก็ไม่ได้ต่างอะไรเลย มันก็เหมือนเกมแอลล่ะครับ เราต้องเอาแวนมานะ โดดีดง เอาไป เราจะตัวเวเลสก่อน แล้วก็อันนี้ ซีเนียลนะครับ เราจะเอาอะไรเล่นนะ ดูค่าพลังกัน ป้องกันเวท อ๋อ ดูค่าพลังกัน เราจะแพ้ตลอดไม่ได้แล้วเนี่ย ขอปิดเสียงในเกมนะครับ มันหนวกหู แต่จริงผมไม่ได้ปิดหรอกครับ อืม แล้วของเวทมันจะดรอปมาทำไมวะเนี่ย นี่ครับถ้าจบ เอยถ้าเล่นครบกี่เกมว่าลืม แล้วก็จะเอาตัวเลือกตัวไหนดีวะ จะเอานี่ให้เวเลสแล้วกันนะครับ นี่ของเกรียนนะครับของเกรียน เราไม่เล่นมาหลอกตัวมาหลอกหายาก เราจะซีเนียลใส่ไปเออ ทำไมเราไม่เอาของใส่ให้ซีเนียลวะ โอ้โห จบเลยอย่างนี้ จบแล้ว ไหนดูที่เอมิลี่มันใช้อันติเออ เอาละครับวันนี้ผมจะเล่นสายมั่วนะครับ ซีเนียลวับลงอือวีอันติฮิว โอ้ดีนะเนี่ย เราสามารถกดฮีโร่ได้นะครับว่ามัน ดูว่าของอันไหนลง เอาแล้วเอาของไปใส่ยังไงวะเนี่ย โอ้จบแล้วเว้ย <laughs> แล้วมันก็แปลกใหม่ดีนะเนี่ย เฮ้ยล็อกล็อกล็อกไปก่อน ถ้านี้มันจะได้แล้ววะ โจมตีเป็นวงกว้าง รอเวลถัดไปกันนะ ที่อะไรวะอ๋อป้องกันเวท เอาพลังฮายาเตะ แล้วกูเอาของเวทใส่ให้ฮายาเตะเลยนะ ผมเอ้ไม่ใช่ทางเกมมันจะใส่ให้เองนะครับถ้าเราไม่ใส่ ใช่เหรอวะ หรือว่ากูเผลอไปกดวะเนี่ย อืมไม่มีตัวไหนเลย รอแล้วรอนะครับรอรอ เกมนี้อาจจะดาวยาวหน่อยนะครับ เอมิลี่เอมิลี่ อัพอัพอัพ นี่ครับมันจะมีพวกสัตว์ป่าให้เราตีนะมันจะเป็นของไอ้พวกไอเทมนี่นะครับ ดีนะ ก็ดีอะครับ ป้องกันเวท เออซีเนียลแม่งเกรียนว่ะอันติ อันติเพิ่มเลือดอะครับ อืม ถ้าเวลสองมันเพิ่มเลือดให้เจ็ดร้อย อุ้ย อันติ อันติเดินได้อุ้ยนี่ไงครับ เราจะได้ของ drop แล้วครับ ได้อะไรวะนี่ เราจะลองเอาของ sup มาเล่นบ้าง อืม ไอริเวลสองแล้ว เราจะใส่ให้ซีเนียลนะครับ ของ sup นะครับ ของ sup นี่นะครับ เวลสอง อืม damage หนึ่งพัน <coughs> ยาวไปครับ ยาวไป เอาครับ ตอนนี้บวกแล้วครับ บวก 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 ใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Devil Te ด้วยนะครับ ใกล้ถึงหนึ่งร้อย sub แล้ว ขอคนละหนึ่ง sub นะครับ หนึ่งกำลังใจ คือหนึ่งกดติดตามของช่องผมนะครับ ชนะอยู่แล้ว ชนะอยู่แล้ว เคยเห็นปะล่ะฮายาเตะอะ เคยเห็นปะล่ะฮายาเตะออกของเวท โอ้โห จะเอาไหมให้ใครวะเนี่ยเพื่อน เอาตัดเลือดให้อันนี้แล้วกัน ให้ซีเนียล อืม เออ เวน ซีเนียลเวลสอง สวย โอเมนกับอันนี้เอมิลี่อันไหนดีกว่ากันวะ เอมิลี่มั้ง น่าจะเอมิลี่ป่าวะ ไม่รู้ ผมยังไม่ลองเล่นเลย เล่นไม่ถึงสิบตาเลยอะ อื้อหือ โคตรแรง โอ้โห ฝั่งบนวิน ฝั่งล่าง ลอส เอมิลี่ลงได้แล้ว นะครับพี่น้องครับ อ้าวเอมิลี่อยู่สองเลยวะ อืมไม่มีเอ้ยเปต้า ล็อกเปต้าไว้ก่อนเลยเปต้าแม่งเกรียน แต่เราของเพียใส่ให้คนอื่นหมดแล้วอะ สิบห้านาทีแล้วเนี่ยมึงยังไม่ตายกันอีกแล้วไงไม่ได้ <laughs> เออนั่นแหละแม่ง มันเผลอไปกดเอง แม่งไม่มีใครกดให้หรอก ไปต่อไม่รอแล้วนะ เอาเราหาโคตรยากเลย ไอรีบไปอยู่เดี่ยวแล้วกันนะ เนี่ยในกลุ่มพวกเนี้ย วิวสองหมดแล้วเนี่ยเหลือแค่โอเรายังไม่วิวสองเลย โอ้โหไอริไปนู่นเลยอ้าวไอริตายแล้ว ซะงั้น หืมเพิ่มเลือดซีเนียล เย็นจริงๆ <laughs> แล้วฮายาเตะคือแม่งออกของเวทยังไงวะเนี่ย นี่ไงเออเราเวลสองแล้ว ฮายาเตะ มันจะมีบอกนะครับอีกกี่ตัว นี่ครับพวกสัตว์ป่ามันจะมา ทุกกี่รอบวะ ไม่ได้ดู <laughs> ลืมลืม ก็นานอยู่นะ แล้วของเวทมาอีกแล้ว คือมึงจะไม่ให้ของซับซีเนียลเลยใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ใส่ให้แวนแล้วกันนะแวนก็สายเวทเหมือนกันนะ ไม่รู้อ่ะกูเดาแม่งใส่แม่งมั่วหมดอะ เจอแล้วลิกเตอร์ ไอรีออกมาปะ ไม่ดีกว่ารอนี่ แหวนใส่เวท โอ้โห ใครจะสู้ได้วะนี่ ดูดิ ไม่ไหวหรอก ไม่ไหวครับไม่ไหว โอ้ซีเนียลอันตีไม่ทัน สวยแล้ว จะสู้ได้ปะเนี่ย เอาเฮ้ยอายาเตะรอดวะ อายาเตะรอด ว้าว ของแร่ ใช้งาน อายาเตะเอา ความแรงขี้ไป แล้วก็จะใส่ให้อายาเตะ แล้วทำไมของไม่ใส่ให้ซีเนียลเอ้ยไม่ใส่ให้โอโร่บ้างวะ กูอ่านถูกปะเนี่ย อ่านถูกปะวะ ขายแบรนด์ทิ้งกันก็ได้ แล้วก็ซื้อ เหล้า ขายไอริทิ้ง ยังไงสามดาวแล้ว เย็ดโล ปลาหมึก ปลาหมึกสายแทงอะครับ อืม ไฟเตอร์ อันติเหรอ ไม่ดิ ขายลิกเตอร์ทิ้งก็ได้ ลิกเตอร์แม่งไม่มีประโยชน์แล้วตอนเนี้ย อย่างเดียวเลย เราก็คือเราเอา เราจะเอาแท้งใส่นะครับ อีกตัวหนึ่ง เป็นไงล่ะ ซีเนียลเพิ่มเลือด ไอ้สัส สู้ได้ปะล่ะ เฮ้ย ย้อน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  เอาย้อน ย้อนแตก ย้อนแตกว่ะ ไม่เวลยังไม่ซื้ออะไรทั้งนั้น เราจะไม่ซื้ออะไรทั้งนั้น ไปรอรอบต่อไปนะครับ แล้วเราก็จะเวลแปดนะครับ เวลแปด ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้ว ยังไม่จบอีกเลยไงวะเนี่ย โอ้เอมิลี่โคตรกากเลย ไม่เป็นไรครับ เรามาเสริมพลังให้พวกนี้นะครับ มันก็กากก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่าแม่ง ก็ดูที่เราไม่ได้ใส่ของให้มันเลยอะ เราลองขายเอมิลี่กันนะ แล้วเราก็เอาอันนี้ใส่เข้าไป แทง เกาะเพิ่ม ได้รับเกาะเพิ่มนะครับ ไม่เอาแปดสักที แม่งขึ้นโคตรยากเลย เราได้ของวะ จะใส่ให้ปลาหมึกนะครับ โอเค ปลาหมึก ปลาหมึก ของอีกอย่างเราก็จะใส่ให้ แวน แครี่สองตัวนะครับ แครี่ แครี่ ปลาหมึกมาหนึ่ง ล็อกไว้ก่อนเลยเจอแวน ล็อกไว้ก่อนนะครับน้องๆ อื้อหือ เจอสายนี้อีกแล้วไอ้เหี้ย สวยแล้วกู แต่เราก็ชนะได้อยู่นะ ใช่แล้ว เราชนะได้ครับ คลิปนี้โคตรยาวเลย เมื่อไรจะตายวะเนี่ย เราจะออกของอะไรดี เอาเคียว เอาเคียวให้ โอเล่า โอเค ถูกละ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ <laughs> โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำเป็นอีก อี พี หนึ่งนะครับ การเล่นอันนี้ก็จบเป็นแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปอีกทีหนึ่ง ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย